สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Carbonomy ค่ะ Carbon Loan โอนคาร์บอนเครดิต คิดดอกเบี้ยต่ำ ทุกท่านทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเราปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก และมีความเสี่ยงด้าน climate change สะสมในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นอันดับที่ เก้า เลยนะคะ ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนในงาน คอป ยี่สิบหก ที่จะลดการปล่อยคาร์บอนไปสู่ carbon neutral ในปี สองพันห้าสิบ และ Net Zero Emission ในปี สองพันหกสิบห้า อย่างไรก็ดี ในขณะที่ธุรกิจขนาดใหญ่มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนตัวเองไปสู่ธุรกิจสีเขียวได้อย่างราบรื่น ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก ยังคงเผชิญอุปสรรคทั้งด้านต้นทุนและเงินทุนในการปรับเปลี่ยนค่ะ ด้วยเหตุนี้ทีมของเราจึงขอเสนอนโยบายส่งเสริมสินเชื่อคาร์บอนหรือ Carbon Loan เพื่อช่วยให้ SME สามารถเข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปดำเนินโครงการสีเขียวของตัวเองค่ะ โดยสินเชื่อคาร์บอนของเรานั้นนะคะ จะต่างจากสินเชื่อทั่วไปตรงที่ว่า ดอกเบี้ยที่ SME จะต้องจ่ายเนี่ยลดลง โดยส่วนที่ลดลงเนี่ยจะถูกทดแทนโดยคาร์บอนเครดิตซึ่ง SME ได้รับจากการดำเนินโครงการ green ค่ะ มาถึงตรงนี้ทุกท่านคงเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ คาร์บอนเครดิตคืออะไรกัน คาร์บอนเครดิตคือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่สามารถลดหรือว่ากักเก็บได้จากการดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การบำบัดน้ำเสียของโรงงานค่ะ โดย หนึ่ง คาร์บอนเครดิตนะคะ จะเท่ากับ หนึ่ง ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ ในปัจจุบันประเทศไทยของเรามีการจัดตั้งตลาดคาร์บอนโดยองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกหรือว่าอบก โดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งปริมาณการซื้อขายคาร์บอนและราคาคาร์บอนเครดิตก็ปรับสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าธนาคารสามารถนำคาร์บอนเครดิตที่ได้รับจาก SME มา offset กิจกรรมที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของตัวเอง หรือว่านำไปขายในตลาดคาร์บอนก็ได้ค่ะ ในส่วนของเงินทุนนะคะ ในระยะแรกกองทุนสิ่งแวดล้อมจะเป็นผู้ปล่อยกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับธนาคาร แต่เมื่อตลาดคาร์บอนมีความเสถียรมากขึ้น ธนาคารก็จะมีแรงจูงใจในการปล่อย Carbon Loan เองค่ะ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งเงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อมอีกต่อไปค่ะ โดยเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการของเรานะคะ ก็จะต้องเป็น SME ที่ไม่เคยดำเนินโครงการสีเขียวมาก่อน หรือว่าไม่เคยใช้เทคโนโลยีคาร์บอนต่ำมาก่อนค่ะ เนื่องจากว่าเราอยากช่วยให้คนกลุ่มนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนไปสู่ธุรกิจสีเขียวได้อย่างราบรื่นค่ะ สำหรับขั้นตอนในการเข้าร่วมโครงการของเรานะคะ ก็มีสี่ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง SME ติดต่อธนาคารเพื่อขอกู้และติดต่ออบก เพื่อจัดทำเอกสารเสนอโครงการหรือว่า พี ดี ดี ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญประกอบการพิจารณาสินเชื่อค่ะ โดย พี ดี ดี นั้นจะช่วยให้ธนาคารพาณิชย์เข้าใจ Green Technology แล้วก็ทราบถึงปริมาณการคาร์บอนเครดิตที่จะได้รับจากโครงการนี้ค่ะ สอง SME รวบรวมเอกสารทั้งหมดไปให้ธนาคารพาณิชย์เพื่อพิจารณาสินเชื่อและปล่อยกู้ค่ะ สาม ภายหลัง เอส เอ็ม อี ได้รับเงินกู้มาแล้ว ในทุกๆ ปีจะต้องจ้างบริษัทภายนอกมาประเมินโครงการว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้ไหม แล้วก็เพื่อรับรองคาร์บอนเครดิตค่ะ และ สี่ สุดท้ายเมื่อเกิดคาร์บอนเครดิตขึ้นมาแล้ว เอส เอ็ม อี จะต้องโอนคาร์บอนเครดิตนี้พร้อมกับดอกเบี้ยให้กับธนาคารทุกๆ ปีตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของเรานะคะ ก็จะมี สี่ กลุ่มหลักๆ ตามที่กล่าวไปข้างต้นค่ะ อย่างไรก็ดียังมีหน่วยงานอื่นๆ ที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนนโยบายของเราเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ ได้แก่ธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งจะเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักของ Carbon Loan สอง บสย และก็สสว ค่ะ
ค่ะ และสำหรับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นของธุรกิจจากการดำเนินโครงการนะคะ เราก็ขอยกตัวอย่างมา สอง โครงการ ซึ่งเป็นประมาณการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงอะค่ะ จากการดำเนินโครงการต่างสองโครงการนี้นะคะ และนอกแล้วก็สามารถดูได้ตามตารางนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ผลประโยชน์ที่ธุรกิจจะได้รับอะค่ะ หากเลือกที่จะพัฒนาโครงการที่ธุรกิจส่วนใหญ่เขาทำกัน เช่น โครงการจากพลังงานแสงอาทิตย์ ก็จะได้รับส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่หากธุรกิจเลือกที่จะพัฒนาโครงการที่มีมูลค่าคาร์บอนเครดิตสูง ก็จะได้รับส่วนลดดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เรายังไม่ได้รวม indirect benefit ที่จะเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการ ซึ่งหากรวมแล้วดูตามตารางค่ะ ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาโครงการกรีนนะคะ มีความคุ้มทุนมากๆค่ะ และเป็นที่แน่นอนนะคะว่าการดำเนินนโยบายก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงและความท้าทาย ซึ่งเราขอสรุปเป็นสี่มุมมองค่ะ โดยมุมมองแรกเป็นมุมมองของธนาคารพาณิชย์ในการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ตรงนี้เองอะค่ะ ธปท.สามารถช่วยในการออกเกณฑ์กำกับการปล่อยสินเชื่อที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้ธนาคารพาณิชย์อะค่ะ ค่อยๆปรับตัวลดการปล่อยสินเชื่อที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ และสอง มุมมองของธุรกิจในการที่เขามีต้นทุนเพิ่มขึ้นจากค่าตรวจสอบตรวจแล้วก็รับรองคาร์บอนเครดิตรับรองคาร์บอนเครดิตนะคะ ซึ่งตรงนี้เองอะค่ะ ภาครัฐก็สามารถช่วย facilitate ได้โดยการให้นำค่าใช้จ่ายมาลดหย่อนภาษีนะคะ และมุมมองที่สาม คือมุมมองด้านตลาดคาร์บอน ซึ่งตอนนี้ยังเป็นแบบภาคสมัครใจอยู่ และถ้าอยากให้ตลาดมีเสถียรภาพมากขึ้น เราก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นภาคบังคับค่ะ และมุมมองความท้าทายด้านสุดท้ายคือมุมมองด้านข้อมูลสีเขียว ที่ตอนนี้ยังกระจัดกระจายและไม่เพียงพออยู่นะคะ ซึ่งหากมีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เพิ่มขึ้น หรือมีการสร้าง Database และแพลตฟอร์มกลางที่รวบรวมข้อมูล ก็จะช่วยให้ก้าวข้ามความท้าทายนี้ได้ค่ะ สำหรับการแผนการดำเนินงานนะคะ เราก็ขอสรุปเป็นภารกิจหลักที่ต้องทำในช่วงแรกดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือการหารือร่วมกับสผ.เพื่อจะนำเงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อมมาใช้นะคะ สอง คือการหารือร่วมกับอบก.เพื่อที่จะจูงใจให้ให้ เอส เอ็ม อี เข้าสู่ตลาดคาร์บอนได้ แล้วก็ช่วย facilitate ตรงนี้ด้วยนะคะ และสาม คือการหารือร่วมกับสมาคมธนาคารไทย เพื่อประกาศให้ทราบถึงแนวนโยบาย และขอความร่วมมือจากธนาคารพาณิชย์ค่ะ แล้วผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการที่ดำเนินนโยบายนี้นะคะ เราก็ขอแบ่งออกเป็น สอง ระยะค่ะ โดยระยะแรกก็เป็นระยะเริ่มต้น ซึ่งเรามีข้อจำกัดในเงินทุนในการปล่อยกู้นะคะ เราก็ประมาณการว่าเราจะปล่อยกู้ให้ เอส เอ็ม อี ได้ แปดสิบเจ็ด ราย แต่ทั้งนี้นะคะ เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่เราต้องการบรรลุการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของปี สองพันสามสิบ ก็จะช่วยบรรลุเป้าหมายได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ในระยะที่สองนะคะ ที่ตลาดคาร์บอนมีความชัดเจนมากขึ้น จนธนาคารเกิดแรงจูงใจที่จะปล่อยสินเชื่อเอง หรือเรามีเงินทุนสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐนะคะ ตรงนี้เองอะค่ะ ก็จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย ตรงนี้เองเราคาดว่าจะมี เอส เอ็ม อี เข้ามาร่วมกว่า สามหมื่น ราย ก็จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ของปี สองพันสามสิบ ได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ เราหวังว่านโยบายนำร่องสินเชื่อของเราเนี้ยค่ะ จะจะจะก่อให้เกิดความสำเร็จของของ เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้ที่จะช่วยสะกิดพฤติกรรมของ เอส เอ็ม อี รายอื่นๆนะคะ ให้เกิดแรงจูงใจในการปรับตัวสู่การดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เพราะเมื่อ เอส เอ็ม อี กลุ่มอื่นเห็น เอส เอ็ม อี ในกลุ่ม Pilot Phase นี้ค่ะ ได้รับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจริงๆ และเกิดความคุ้มทุนในการพัฒนาโครงการ เขาก็จะเกิดแรงจูงใจในการเปลี่ยนผ่าน ทั้งนี้ก็จะช่วยลดความกลัวความเสี่ยงและความกลัวในการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะ ทุกท่านคะ ขนาดแค่ เอส เอ็ม อี หนึ่งร้อย รายเนี่ย ก็ช่วยให้บรรลุเป้าหมายของปี สองพันสามสิบ ได้มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้ามากกว่านั้นล่ะคะ เอส เอ็ม อี หนึ่งล้านราย ก็จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายของปี สองพันสามสิบ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ ประเทศไทยเราก็จะบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ที่เราได้ประกาศเจตนารมณ์ไว้ในงาน คอป ยี่สิบหก ภายในปี สองพันห้าสิบ แน่นอนค่ะ ทีม Carbonomy ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีม Carbonomy ค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญท่านกรรมการทั้ง สี่ ท่าน สอบถามแล้วก็ให้ข้อแนะนำกับทีม Carbonomy ค่ะ ท่านมีเวลา เจ็ด นาที เชิญค่ะ
ก็ขอขอบคุณทีม Carbonomy อย่างยิ่งค่ะอันนี้เราพยายามจะเหมือนเอากลไกของอปกใช่ไหมคะที่มีอยู่แล้วก็คือ ที เวอร์ เนี่ยมาช่วยสร้างแรงจูงใจให้ธนาคารในการลดดอกเบี้ยใช่ไหมคะที่ปล่อย เอส เอ็ม อี ก็เลยมีคำถามว่าที่จริงในเมื่อโครงการที่จะเข้ารับ ที เวอร์ เนี่ยมันมีระยะเวลาใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่เราบอกว่ากลุ่มเป้าหมายเราคือ เอส เอ็ม อี ที่ยังไม่เคยทำใช่ไหมคะมาก่อนก็อาจจะมีเวลาจำนวนระยะหนึ่งกว่าที่เขาจะสามารถลดคาร์บอนได้จริงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยสนใจเรื่องระยะเวลาก่อนที่จะลดได้จริงเนี่ยตรงนี้ใครจะเป็นคน absorb ตรงนี้ไปหรือว่าจะมีลักษณะของการต้องต้องทำ forward หรือว่าเช่นธนาคารต้องลดดอกเบี้ยให้ล่วงหน้าแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาหาวิธีชดเชยกันคืนทีหลังหรือสนใจเรื่องของความเหลื่อมตรงนี้ค่ะว่าของไอ้ระหว่างที่ผลทางสิ่งแวดล้อมที่มันจะ justify ตัวคาร์บอนเครดิตมันยังไม่เกิดนะคะก็คิดว่าถามคำถามนี้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวรอกรรมการท่านอื่นขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ถามคำถามพื้นๆเหมือนเดิมนะครับ คือในช่วงที่มันมีความยากลำบากอย่างตอนโควิดที่เราผ่านมาแล้วกำลังจะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ บางครั้งเนี่ยเหมือนกับเราไปดูแล้ว เอส เอ็ม อี จริงๆเนี่ยไม่ได้ต้องการเรื่อง funding อย่างเดียวเนาะไม่ได้ต้องการเงินทุนไม่ได้ต้องการไปกู้แล้วได้อย่างเดียว แต่มันเป็นสมการในฝั่งของว่าจะทำให้เขายังขายของแล้วก็มีรายได้เข้ามา แล้วก็อยู่รอดได้หรือเปล่านะครับ คราวนี้ในในที่เล่าให้พี่ฟังมาทั้งหมดตรงนี้น่าสนใจมากเลย เพราะว่าพยายามที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาในเป็น ecosystem คำถามคืออย่างนี้ เราพยายามให้ เอส เอ็ม อี เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงหรือ transition เราพยายามหา funding ให้เขาในราคาถูก เราพยายามให้เขาเปลี่ยนสารพัดอย่างคำถามคือว่าแล้วเราช่วยให้เขาอยู่รอดใน ecosystem แล้วก็ transition นี้ได้ยังไงนะครับคำถามพี่ไม่ใช่ฝั่งว่าจะให้เขาทำอะไรตรงอย่างเดียวนะ ถามว่าเราอะอยากจะทำให้เขาสามารถที่จะไปทำมาหากิน และมีรายได้เข้ามา แล้ว net net แล้วยังทำให้เขายังดำรงชีพในฐานะเป็น เอส เอ็ม อี ได้ ก็ฝากไว้พื้นๆเนาะพื้นๆ
พื้นพื้นของคุณอาทิตย์นี่มี <laughs> ความลึกซึ้งมาอันหนึ่งที่พี่อาจจะมี take away ของพี่อันนิดนึงคือเราอยากจะให้โครงการเนี้ยในเรื่องของคาร์บอนเครดิตเนี่ยแต่ขบวนการที่ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาจะต้องไปยื่นโครงการให้แบงก์เขาต้องยื่นมาให้อบกดูมันเหมือนกับมีขั้นตอนที่ที่ เอส เอ็ม อี จะต้องทำเยอะทั้งๆที่เขาควรจะทำให้มันดูแล้วมันง่ายกว่านี้ มันอาจจะเป็น one stop service ยังไงที่จะสามารถที่ทำให้อบกแล้วก็ให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยอยู่อยู่ในใน ecosystem ที่ทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าเข้าถึงได้ได้ในกระบวนการนี้ได้ได้ง่ายขึ้น อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่คอมเมนต์แรกๆ แต่อาจจะสอดรับกับที่ที่ทั้งสองท่านพูดถึงถ้าพูดถึงไอ้เกี้ยมันมีหลายเรื่องเนาะที่ที่จะต้องเป็น key success factor ในเรื่องนี้ ถามว่าอะไรที่คิดว่าเป็นหัวใจที่สุดในเรื่องนี้ที่จะให้โครงการนี้มันสำเร็จได้ครับ
เอ่ออีกอีกประเด็นหนึ่งคือมันก็จะมี เอส เอ็ม อี เดิมที่ที่มีชีวิตอยู่รอดนะครับ แล้วมันก็จะมี เอส เอ็ม อี ใหม่ที่เกิดขึ้นมาทีนี้มันมีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะ engage เอส เอ็ม อี ที่เกิดใหม่เนี่ยให้เข้ามาในกระบวนการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ให้เขามี green awareness ตั้งตั้งแต่เริ่มต้น อีกอันหนึ่งที่กังวลก็คือว่าถ้าเราเป็นเป็นประเทศที่ generate carbon เยอะเนี่ยมันมีมันมีคน supply คาร์บอนเครดิตเยอะ และใครจะเป็นคนซื้อตลาดนี้เพราะเหมือนกับว่าทุกอย่างอ่ะมันมันขึ้นอยู่กับ success ของตลาดนี้ด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะได้มุมมองในเรื่องนี้ครับ
อืม
เอ่องั้นขออนุญาตตอบคำถามแรกก่อนนะคะเอ่อทางทีมก็ได้คิดมาเหมือนกันค่ะในระยะเวลาของโครงการที่ตัว เอส เอ็ม อี ยังไม่ได้ generate ตัวคาร์บอนเครดิตอะค่ะแต่ว่าทีนี้เราได้คิดกันมาแล้วค่ะว่าตัวเอ่อสินเชื่อที่เราให้เนี่ยค่ะเป็นสินเชื่อที่ต่ำอยู่แล้วอย่างเช่น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะจากการทำ research ของเราในตลาดอะค่ะ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นสินเชื่อที่ค่อนข้างต่ำมากแล้วก็ เออเราก็ตอนแรกๆเราไม่ได้มีการให้ เอส เอ็ม อี มาหรือว่าแบงก์มาชดเชยในส่วนนั้นนะคะก็คือให้จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนแล้วเมื่อทางโครงการสามารถ generate ตัวคาร์บอนเครดิตอะค่ะก็คือค่อยเอามา offset ในปีที่สามารถ generate ได้ค่ะ
ค่ะในส่วนของคำถามที่สองนะคะว่าเราจะช่วยให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยยังอยู่อย่างยั่งยืนได้อย่างไรใช่ไหมคะคือจากนโยบายนี้ค่ะเมื่อ เอส เอ็ม อี เข้าเข้าร่วมโครงการนี้แล้วอะค่ะเขาก็จะเห็นว่า อย่างเช่นการทำโครงการพลังงานแสงอาทิตย์เขาก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายอย่างค่าไฟอะค่ะอันนี้เราเราก็มุ่งมั่นไปที่ภาคอุตสาหกรรมเพราะเขามีการปล่อยคาร์บอนเยอะก่อนนะคะก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในส่วนค่าไฟที่มันเป็นเป็น cost ที่สูงมากๆได้อะค่ะและอย่างที่สองอะค่ะตอนนี้ค่ะคือหลายๆประเทศเขาเริ่มมีการออกมาตรการที่ที่สินค้าที่ส่งไปอะค่ะจะได้รับ ต้องต้องมีผ่านการลดคาร์บอนหรือแบบเขาจะโดนมาตรการกีดกันอย่างเงี้ยค่ะการที่ เอส เอ็ม อี เข้าเข้าร่วมเข้าร่วมโครงการนี้แล้วเขาทำโครงการนี้เขาจะมีคาร์บอนเครดิตเป็นตัวรับรองว่าว่าเขาสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้จริงๆตรงนี้ค่ะจะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของสินค้าของ เอส เอ็ม อี ที่จะส่งออกไปได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามข้อที่สามนะคะ Key Success Factor ของนโยบายเนี้ยค่ะเอ่อสิ่งแรกที่ที่ทางทีมมองว่าควรจะต้อง เอ่อมีการปรับนโยบายที่จะต้องแบบมีการการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายอันนี้ก็คือหนึ่งเลยก็คือการที่เปลี่ยนตลาดคาร์บอนเครดิตให้เป็นเอ่อ mandatory market จากตอนแรกที่เป็น voluntary market เพื่อที่จะได้สร้างเสถียรภาพให้กับทางตลาดนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้มีทั้ง demand ทั้ง supply เข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อสองเลยก็คือจะเป็นเรื่องของแรงจูงใจของธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็คือทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็อาจจะมีการปล่อยตัว Green Loan Ratio ออกมาปีต่อปีนะคะ เพื่อที่จะให้ทางธนาคารพาณิชย์อะค่ะปล่อยสินเชื่อที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ จากสินเชื่อทั้งหมดค่ะ
เอ่อขอเสริมนะคะตัว Key Success Factor จริงๆแล้วอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีค่ะว่าเอ่อไม่มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่สามารถทำสำเร็จได้แล้วก็อาจจะต้องร่วมมือกับ บี โอ ไอ เพื่อลดภาษีตรงเอ่อตัวค่า fee ที่จะเก็บในตอนตรวจสอบคาร์บอนเครดิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อ ข้อที่สี่นะคะ
ข้อที่สี่นะคะจากการนำเสนอค่ะปัจจัยเสี่ยงแล้วก็ Key เอ่อ Success Factor